สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน วันนี้มาอีกแล้วฮะ ชุดโปรโมชั่น 24,900 ครับ ติดตั้งใน Mazda bt-50 Pro ฮะ หรือ Ford Ranger เรานะครับ เป็นรถแคปนะฮะ 10 นิ้วตู้ฟาดครับผม อุปกรณ์ที่ได้นะครับ เราจะเห็นว่าได้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มต้นที่แผงหลังก่อนเลยนะครับ แผงหลัง 6644 ครับผม Power VR Pro ตัวนี้ฮะทำหน้าที่ขับแผงหลังนะครับทั้งเซตนะครับ เลือกใช้หนังเป็นสีดำแดงครับ ส่วนในเรื่องของไฟนะครับเป็นไอซ์บลูตัดด้วยแดงครับผม วงใหญ่เป็นไอซ์บลูครับ วงเล็กเป็นแดงนะครับ โอเคครับสำรองไฟด้วยคาปา 1 ล้านไมโครจาก VR Pro ฮะ Power ตัวใหญ่ขับ sub 10 นิ้วฮะ 156แม่เหล็ก 2 ก้อนในตู้ฟาดนะครับ ในตู้เป็นไฟ RGB เปลี่ยนสีได้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ เราจะเห็นว่ามี power อีกตัวหนึ่ง4 Channel ครับทำหน้าที่ขับแผงประตู 6644 ครับ ทั้งเซตแบบนี้เลยนะครับ หน้า Kevlar ผ้าม่วงนะครับ ตัวใหม่ของเรานะฮะ แบบนี้เลยฮะ ทนกำลังขับได้สูงนะครับ ไม่พร่ามัวนะฮะเวลาเปิดนะฮะคมชัดนะครับ ทุกมิติเสียง เห็นทุกมุมมองเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดใช้ Mazda อยู่นะฮะสนใจที่จะติดตั้งสอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์นะครับ รีบจองคิวเข้ามาครับช่วงนี้นะครับ เราแถม switching ทุกคันนะครับ ทุกโปรโมชั่นเลยนะครับ ก่อน 12 เดือน 12 นี้ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ